สวัสดีครับ ThaiReview Shop วันนี้จะพาไปรีวิวการกดแมวนะครับ มีแมวนะครับที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสไปทั่วโลกเลยนะครับสำหรับกลุ่มคนรักแมวรวมถึงหลายๆชาติก็ได้เข้ามาจอยร่วมสนุกกันนะฮะตอนนี้ผลปรากฏว่าไทยเราครับเป็นอันดับหนึ่งฮะในการระดมการกดคลิกแมวนะครับในชื่อแมว POPCAT นะครับเดี๋ยวจะลองดูว่าเล่นอย่างไรนะครับ นี่ครับ ก็จะมีลิงก์ให้คลิกเข้าไปนะครับ คลิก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 นะฮะรูปแมวก็จะเป็นมีมมีมแมวนะครับที่คอยอ้าปากนะครับก็มีชื่อเสียงพอสมควรนะครับแมวตัวนี้นะฮะก็รายละเอียดก็เป็นไปตามข่าวที่ออกมาก่อนหน้านั้นครับส่วนเกมก็ชื่อเกม POPCAT นะครับลองเล่นดูก็โอเคดีครับถือว่าได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยประเทศไทยนะครับสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยนะครับในการเป็นอันดับหนึ่งของโลกในการกด POPCAT นะครับซึ่งเจ้าแมวตัวนี้ก็ชื่อว่าแมวโอ๊ตนะครับชื่อแมวโอ๊ตนะครับก็ตอนนี้มีคนร่วมสนุกไปแล้วกว่าสองร้อยประเทศด้วยกันนะฮะโดยอันดับหนึ่งเนี่ยเป็นไทยอันดับสองไต้หวันนะครับก็ไทยเนี่ยตอนนี้นำอยู่นะครับนะฮะก็นำอยู่ก็ท่านใดที่อยากสนใจอยากร่วมสนุกก็เข้าไปพิมพ์ได้เลยครับ POPCAT นะครับก็จะมีลิงก์ขึ้นมานะครับตอนนี้ทาง ThaiReviewShop ลองเล่นดูแล้วก็ถือว่าสนุกดีเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นการผ่อนคลายคลายเครียดและน่าจะถูกใจกับกลุ่มคนรักแมวนะครับอ่าก็น่าจะถูกใจเลยสำหรับคนที่รักแมวหรือท่านอื่นๆที่อยากสนุกอยากร่วมสนุกก็เข้าไปได้ครับคลิกที่ POPCAT นะครับตอนนี้ก็ยังเล่นได้อยู่นะครับไทยก็เป็นอันดับหนึ่งอยู่นะครับหากอยากให้ไทยเป็นอันดับหนึ่งก็เข้าไปช่วยกันเล่นครับก็กดเฉพาะตรงนี้ฮะเมาส์ขึ้นไปตรงนี้ครับนี่ครับนี่ฮะมันก็จะอ้าปากคล้ายๆว่ากำลังกินอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่นะครับนี่นะฮะผมกดเดี๋ยวผมลองกดดูนะครับตอนนี้ผมกดไปสองร้อยกว่าครั้งแล้วนะครับเดี๋ยวจะเอาให้ถึงสามร้อยแล้วกันนะครับสามร้อยกว่านะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกสีสันหนึ่งนะครับในการผ่อนคลายคลายเครียดนะครับก็ไปร่วมสนุกกันได้เล่นกันได้ครับนี่เล่นฟรีผมกดมาสามร้อยกว่าครั้งแล้วครับตอนนี้ครับก็น่ารักดีครับเป็นมีมนะเขาบอกว่าเป็นมีม อ่า นะครับ ท่านใดสนใจก็ ไปร่วมสนุกกันได้นะครับนะฮะ POPCAT ครับ พิมพ์ไปเลยครับ P O P C A T นะครับ วันนี้ถือว่า มาสนุกสนานกันนะครับ นะฮะก็ สนใจก็ไปเล่นกันได้ครับ วันนี้ ThaiReviewShop ขอบคุณทุกการติดตาม พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ